ค่ะ ก็มาเดินเล่นแถวโตเกียวนะคะ ก็ พอดีเห็นศาลเจ้านะคะ ก็เลยเดี๋ยว เดินเข้ามาไหว้หน่อยเนาะ อืม นี่นะคะ ก็อยู่ใจกลางเมืองเลยนะ ก็มีคนเดินมาเที่ยวนะคะ มีคน เดินมาถ่ายรูป ร่มรื่นมากเลยค่ะ ดู ใช้ไม้ไผ่นะคะ วางเป็นแนว ร่มรื่น เย็นสบายเลยค่ะ ก็มีสิงคู่เนาะ อืม ศาลเจ้าเก่าแก่เลยค่ะ ก็มีพระอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างมือ ทำความสะอาดมือก่อนเนาะ เราค่อยไปไหว้พระทำบุญนะคะ ก็ใครไหว้ขอพรแล้วก็ คนญี่ปุ่นเขาก็จะเอา อ่า ใบเสี่ยงเซียมซีนะคะ มา ผูกไว้ที่นี่นะคะ หรือว่าคำที่เรา เอ่อ ขอพรเนาะ ก็ ซื้อแผ่นนี้นะคะ เขียนแล้วก็มาแปะไว้ ค่ะเข้าได้หลายทางนะคะ ตรงนี้ก็จะมี ป้อมตำรวจนะคะอยู่ข้างหน้า ศาลเจ้าเนาะ เงียบสงบมากค่ะ ต้นไม้ต้นใหญ่ ต้นไม้แต่ละต้นเขาก็ ก็จะเขียนเบอร์ไว้นะคะ ชื่อต้นอะไรนะคะ มีเบอร์ ต้นด้วยนะ ใครมาตัดไม่ได้นะคะ <laughs> นี่นะคะ คือต้นไม้ต้นใหญ่เนี่ยปกคลุมแดดส่องไม่ค่อยถึงนะคะ ก็เลยร่มรื่นมากเลย คืออยู่ใกล้ สถานีรถไฟนะคะ คนก็เลยเดินเข้ามากราบไหว้ได้เนาะ ก็จะมี ขีดไปนะคะ เว้นระยะห่างนะคะ ค่ะล้างมือนะคะ ใช้ไม้ไผ่เนาะ ทำเป็นรางน้ำนะคะ รางน้ำหยด ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระทำบุญนะคะ ตรงนู้นก็จะ มีอีกจุดหนึ่งเนาะแต่ตรงนั้นไม่เปิดให้เข้าชมนะคะ เดี๋ยวไหว้พระก่อนค่ะ คือเข้าออกได้หลายทางนะคะ แถวนี้ก็จะเป็นบ้านคนนะคะ เป็นอพาร์ตเป็นอะไรเนี่ยค่ะ ตึกขึ้น คือมันอยู่ใจกลางเมืองโตเกียวเลยนะคะ ศาลเจ้าแห่งนี้ใหญ่โตนะคะ ศาลเจ้า ใหญ่โตคนมา เข้ามาเรื่อยๆค่ะ เนี่ย คนเข้ามาเดินเล่นมาไหว้พระขอพรนะคะ พี่ก็อ่านไม่ออกเนาะ แต่พี่ก็เอ่อมาเดิน อืม ก็ทำบุญไปนะคะ ตามแต่จิตศรัทธาเนาะ เผื่อจิตใจ สงบ เก็บรูปไปเรื่อยๆนะคะ คนก็เดินมาไหว้ขอพรกันเยอะมากนะคะ แต่ไม่รู้ว่าที่นี่ขอพรอะไรนะคะ เพราะพี่ก็เพิ่งมาครั้งแรก ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น อืม คล้ายๆเป็น ศาลเล็กๆ เรียงรายกันเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าไม่เห็นเขียนอะไรบอกนะคะ ก็ ก็คงจะเหมือนแบบ ประจำปีประจำวันอะไรของเขาเนาะ แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่รู้สึกคนมาไหว้ตรงจุดนี้เยอะนะคะ ที่มี รูปสุนัขจิ้งจอกผูกโบสีแดงนะคะ